แรกใช้ น้ำมัน ในสยามเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีก่อน สั่งซื้อจากไหน ภาพ เรือบรรทุกน้ำมันลำแรกของโลก ชื่อ มิลเร็กซ์ ของบริษัทเชลทรานสปอร์ตแอนด์เทรดดิ้งขนส่งน้ำมันก๊าซตรามงกุฎเข้ามายังประเทศไทยเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัน แรกใช้น้ำมันในสยามเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีก่อนสั่งซื้อจากไหน ไทยสั่งซื้อน้ำมันเป็นครั้งแรกเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยซื้อน้ำมันก๊าซจากประเทศรัสเซียเพื่อใช้จุดตะเกียงให้แสงสว่างตามบ้านและถนนหนทาง แทนการใช้น้ำมันพืชและไขสัตว์ แต่น้ำมันก๊าซได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ก็มีข้อเสียคือ ไวไฟ พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง พระบาทสมเด็จพระจุลและจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงตรากฎหมายเกี่ยวกับความปลอดภัยในการขนย้าย การจำหน่ายและการจัดเก็บน้ำมันก๊าซโดยห้ามผู้หนึ่งผู้ใดเก็บไว้ในสถานที่เดียวกันเกิน แปดสิบ แกลลอน พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ การใช้น้ำมันเป็นพลังงานเริ่มหลายขึ้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งกรมราชโลหกิจและภูมิวิทยา คือกรมทรัพยากรธรณีในปัจจุบัน ให้มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องถ่านหินและน้ำมันดิบ มีพระยาภาสกรวงศ์ พรบุญนาค เสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการเป็นผู้บังคับบัญชาคนแรก ภาพ รถขนน้ำมันสมัยแรกๆ พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า มีบริษัทต่างชาติเข้ามาทำการค้าเกี่ยวกับน้ำมันในประเทศไทยเป็นครั้งแรก คือบริษัท Royal Dutch และ Shell Transport and Trading ปัจจุบันคือบริษัทเชลแห่งประเทศไทยจำกัด โดยน้ำเข้านำมันก๊าซจากสิงคโปร์เข้ามาจำหน่าย พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บริษัทสแตนดาร์ดออยล์แห่งนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันคือบริษัทเอสโซ ประเทศไทย จำกัด เข้ามาเปิดทำธุรกิจค้าน้ำมันก๊าซเป็นบริษัทที่สองโดยมีการก่อสร้างคลังน้ำมันขึ้นด้วย ระหว่างพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เจ้าพระยาวงศานุประพัทธ์ หม่อมราชวงศ์สถานสนิทวงศ์ เสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการและผู้บังคับบัญชากรมราชโลหกิจ และภูมิวิทยามีดำริจะออกสัมปทานให้ชาวต่างชาติมาทำบ่อน้ำมัน แต่ก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการอย่างจริงจัง ห้างในเลิศเป็นร้านขายน้ำมันรถยนต์แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ช่วงต้นรัชกาลที่หก พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ชาวบ้านฝางจังหวัดเชียงใหม่ได้พบน้ำมันไหลซึมขึ้นมาจากพื้นดิน เชื่อว่าเป็นน้ำมันศักดิ์สิทธิ์นำมาใช้ทาตัวเพื่อรักษาโรคต่างๆ เมื่อเจ้าแก้วนวรัตน์ทราบเรื่องจึงบัญชาให้ขุดเป็นบ่อตื้นๆเพื่อกักน้ำมันไว้เรียกว่าบ่อเจ้าหลวง พระเจ้าบรมวงศ์กรมพระยากำแพงเพชรอัครโยธิน ผู้บังคับบัญชากรมการรถไฟหลวงทรงทราบเรื่องจึงทรงปรารภให้มีการสำรวจขุดเจาะน้ำมันดิบที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่เป็นครั้งแรก โดยทรงสั่งเครื่องเจาะและจ้างชาวต่างชาติมาดำเนินการ คือนายวายบัวแย่เป็นนายช่างแร่และนายอุดมเลิศวณิชไปเจาะตรวจน้ำมันในบริเวณบ่อเจ้าหลวง นอกจากนี้ยังได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตรวจหาน้ำมันที่จังหวัดปัตตานี โดยได้ติดต่อกับบริษัทเอเชียติกปิโตรเลียม ไม่ทราบว่ารายงานผลการสำรวจทั้งสองแห่งอยู่ที่ใด พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ กรมรถไฟหลวงได้ว่าจ้างนักธรณีวิทยาชาวอเมริกัน สำรวจน้ำมันที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งมีโครงสร้างลักษณะภูมิประเทศเป็นแหล่งสะสมปิโตรเลียมอยู่ใต้ดิน พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก กรมรถไฟหลวงได้เจาะสำรวจพบน้ำมันดิบในเขตอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่แต่ก็ยังไม่ทราบปริมาณน้ำมันที่พบแน่นอน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก กระทรวงกลาโหมจัดตั้งแผนกเชื้อเพลิงขึ้นเพื่อกำเนินการจัดหาน้ำมันสำเร็จรูปจัดตั้งถังเก็บน้ำมัน และโรงกลั่นน้ำมันตลอดจนการว่าจ้างนักธรณีวิทยาชาวสวิสสำรวจหาแหล่งน้ำมันในประเทศจากนั้นก็มีการสร้างคลังน้ำมันขึ้นที่ช่องนนทรีกรุงเทพมหานครมีถังบรรจุน้ำมันเก้าถังรวมความจุห้าล้านแกลลอนและมีการสั่งต่อเรือบรรทุกสำหรับน้ำมันและถ่ายน้ำมันจากประเทศญี่ปุ่นหนึ่งลำชื่อสมุยระวางขับน้ำ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ตันความเร็ว สิบสอง นอต ภาพ ภาพร่างเรือบรรทุกน้ำมัน สมุย พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ แผนกเชื้อเพลิงกระทรวงกลาโหมยกฐานะขึ้นเป็นกรมเชื้อเพลิงโดยเริ่มจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องแก่ประชาชน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หลังสงครามครั้งที่สองโลกยุติรัฐบาลยุบกรมเชื้อเพลิงโดยขายกิจการและสินทรัพย์ให้เอกชน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กรมทางหลวงแผ่นดินได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้รับช่วงการสำรวจน้ำมันแทนกรมรถไฟหลวง โดยเจาะหลุมตื้น สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตรในบริเวณที่พบน้ำมันดิบลุ่มแอ่งฝางอ พบน้ำมันดิบในสภาพของทรายน้ำมัน กรมทางหลวงแผ่นดินทดลองกลั่นทรายน้ำมันได้ สามร้อยสิบ บาร์เรล โดยดำเนินงานถึงพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เห็นว่าไม่ได้รับผลสำรวจเพิ่มเติม จึงระงับโครงการ พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รัฐบาลว่าจ้างบริษัทเอกชนจากประเทศอังกฤษ บินสำรวจธรณีฟิสิกส์ทางอากาศในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแถบจังหวัดสิงห์บุรี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีการเจาะหลุมสำรวจสามแห่งการสำรวจดำเนินต่อเนื่องจนถึงปีพศ สองพันห้าร้อยสอง ก็ยังไม่พบร่องรอยใดๆรัฐบาลจึงเลิกล้มการสำรวจน้ำมันเองเพราะต้องใช้เงินลงทุนและเทคโนโลยีสูง มาเป็นการร่วมลงทุนโดยเชิญต่างประเทศมาลงทุนและผลิตปิโตรเลียมในประเทศไทย ภาพ แท่นขุดเจาะน้ำมันที่บ่อน้ำมันฝางพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รัฐบาลมีมติจัดตั้งโรงกลั่นน้ำมันแห่งแรกของประเทศที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่กำลังผลิตสูงสุด หนึ่งพัน บาร์เรลต่อวัน พศ ศูนย์จุดสองห้าศูนย์สอง ตั้งโรงกลั่นน้ำมันบางจากเป็นโรงกลั่นแห่งที่สองกำลังการผลิต ห้าพัน บาร์เรลต่อวัน พศ สองพันห้าร้อยห้า รัฐบาลเชิญต่างประเทศมาร่วมลงทุนสำรวจและและผลิตปิโตรเลียมในประเทศไทย มีบริษัท Union Oil of Thailand จำกัดได้รับอนุญาตเป็นบริษัทแรกโดยเข้ามาทำการสำรวจที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พศ สองพันห้าร้อยแปด จัดตั้งองค์การเชื้อเพลิงเป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงกลาโหม เพื่อดำเนินธุรกิจปิโตรเลียมของประเทศ พศ สองพันห้าร้อยสิบหก บริษัทยูโนแคลไทยแลนด์จำกัดเจาะสำรวจพบก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเป็นครั้งแรกที่แหล่งเอราวัณ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นายธานินทร์ไกรวิเชียรนายกรัฐมนตรีจัดตั้งองค์การก๊าซธรรมชาติแห่งประเทศไทย พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์นายกรัฐมนตรีจัดตั้งปตท.การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย ขึ้นโดยรวมองค์การเชื้อเพลิงและองค์การก๊าซธรรมชาติแห่งประเทศไทย ซึ่งตรงกับระยะที่ทั่วโลกกำลังเกิดภาวะน้ำมันขาดแคลน แต่ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุคโชติช่วงชัชวาล เพราะในน้ำมีปลา ในนามีข้าวในอ่าวมีก๊าซ